วันนี้เป็นวันเก็บยางที่สวน3ไร่ ที่ผมเช่ากรีดอยู่ ปีนี้เป็นปีที่2แล้ว เดือนนี้เก็บยางไปแล้ว1รอบ รอบนี้เป็นรอบที่2ของเดือนนี้ ใน1เดือนผมจะเก็บยาง3รอบ รอบละ10วัน ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออกใน10วันนี้ ต้องเก็บ ยางขาย ให้ได้1รอบ ถึงฝนจะตกในหน้าฝน แดดจะออกจนใบร่วงหมดต้น ในหน้าแล้ง เมื่อครบ10วันแล้ว ผมก็ต้องเก็บ ยางไปขาย ผมจดทุกครั้งที่ทำการขายใน1ครั้ง เพื่อให้ทราบว่า ในปีปีหนึ่ง เราจะได้กำไรหรือขาดทุนไปเท่าไหร่แล้ว และ1ปีที่ผ่านมา ที่ผมเช่าสวนยางแห่งนี้กรีด บวกลบคูณหารแล้ว สรุปง่ายๆดังต่อไปนี้ ผมได้ทุนคืนในปีแรกของการกรีดเลย ซึ่งผ่านไปแล้วในปีที่1ปีนี้เป็นปีที่2แล้วก็ปีที่3ที่เหลือผมคิดว่าน่าจะพอได้กำไรไม่มากก็น้อย มีคนมาถามผมว่า แล้วไม่พักบ้างเหรอยางน่ะ มันยังกรีดออกเหรือ มันยังพอได้กรีด ผมบอกเข้าไปแบบนี้ มันก็พอได้ ค่ากับข้าว พอได้ซื้อผักซื้อปลามากิน ในช่วงฤดูแล้งที่ สวนอื่น เขาไม่ได้กรีดกันแล้ว การกระทำแบบนี้เขาเรียกว่ากรีดผ่าแล้ง ใช่ครับ ใน1ปี ผมสามารถ กรีดได้ตลอดทั้งปีเลย ไม่ว่ายางจะออกมากหรือออกน้อย ผมก็ต้องทำการกรีด เพราะว่าผมจ่ายตังไปแล้ว ในครั้งแรกที่ผม มาเช่ากรีด ซึ่งเจ้าของสวนเขาก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว เพราะผมได้จ่ายตังส่วนของผมไปแล้ว ที่เหลือคือผมจัดการของผมเองทั้งหมด ผมออกค่าปุ๋ย ออกค่าฮอร์โมน ต่างๆเองทั้งหมด ในปีแรกผมใส่ปุ๋ยคอกไป ประมาณ30ถุง แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีไป1ถุง เพราะว่างบยังน้อยอยู่ แต่ปีที่2นี้ผมได้ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้ว50ถุง และลงปุ๋ยเคมีต่อ ประมาณสัก3ถุงก็น่าจะพอดี หน้าแล้งก็ต้องทำใจไว้หน่อย เพราะว่ายางไม่ค่อยออก ฝนไม่ค่อยตก แต่หน้าฝน ฝนก็ตกจนกรีดไม่ได้เลย บางทีตกติดๆกัน5วันติด ก็เคยมีมาแล้ว แต่หน้าฝนเป็นหน้าหรือฤดูที่ยางออก ดีมากๆ คนส่วนใหญ่จะทำกำไร ได้มากที่สุดในช่วงหน้าฝนนี้เอง